สวัสดีครับ ผมนายต้นรัก เหมืองหม้อ เลขที่ สามสิบแปด นักเรียนชั้นม .สี่ ทับ แปด วันนี้ก็จะมานำเสนอ MID Speech นะครับ สงสัยกันไหมครับว่าป้อมที่ หนึ่ง ป้อมที่ สอง ป้อมที่ สาม และป้อมใหญ่ใน rov เนี่ย มี damage เท่ากันหรือเปล่า และมี damage ที่เพิ่มขึ้นไหมในแต่ละนาที มี เอช พี เท่าไหร่ มีพลังป้องกันทางกายภาพและเวทเท่าไหร่ ถ้าสงสัยแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ป้อมที่ หนึ่ง เอช พี หกพัน หน่วยคงที่ พลังป้องกันกายภาพและเวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยคงที่ พลังโจมตีเริ่มต้น ห้าร้อยสิบ หน่วย และการเติบโตคือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเฉลี่ย สิบสองจุดเจ็ดห้า หน่วยต่อ สามสิบ วินาที เติบโตได้ถึงในช่วงเวลาที่ ห้า นาที สามสิบ วินาที เริ่มต้นเติบโตตอน หนึ่ง นาที เท่ากับว่าตอน หนึ่ง นาที damage คือ ห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า และในนาทีที่ ห้า นาที สามสิบ วินาที จะมี damage อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า หน่วยครับ มาต่อกันในป้อมที่ สอง ครับ ป้อมที่ สอง ทุกอย่างจะเหมือนป้อมที่ หนึ่ง เลย คือมี เอช พี อยู่ที่ หกพัน หน่วยคงที่ พลังป้องกันกายภาพและเวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยคงที่ พลังโจมตี ห้าร้อยสิบ หน่วย การเติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ damage ในช่วงต้นเกมก็เหมือนกับป้อมที่ หนึ่ง เลยครับ คือเหมือนกันทุกอย่างเลย เกร็ดความรู้เพิ่มเติม ในช่วง สี่ นาทีแรกของเกม ป้อมจะมีโล่เพื่อลดความเสียหายที่ได้รับ หากมี creep ในป้อม ลด damage ที่ได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราจะทำ damage ใส่ป้อมได้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากไม่มี creep ลด damage ไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ หรือเราจะทำ damage ใส่ป้อมได้เพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันในส่วนของป้อมที่ สาม ป้อมที่ สาม นั้นจะมี เอช พี อยู่ที่ เก้าพัน หน่วยคงที่ พลังป้องกันกายภาพและเวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยคงที่ พลังโจมตีเริ่มต้น เจ็ดร้อย หน่วย อัตราการเติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยต่อ สามสิบ วินาที เริ่มต้นในช่วง หนึ่ง นาที จนเต็มที่ที่ ห้า นาที สามสิบ วินาที damage ในช่วง หนึ่ง นาทีคือ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ หน่วย และในช่วง ห้า นาที สามสิบ วินาที หรือช่วงที่ป้อมนั้นเจริญเติบโตได้เต็มที่ ก็คือ damage จะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยครับ และในส่วนของป้อมใหญ่นั้นหรือว่าป้อมสุดท้าย จะมี เอช พี อยู่ที่ เก้าพัน หน่วยคงที่ พลังป้องกันกายภาพและเวท สองร้อยห้าสิบ หน่วยคงที่ พลังโจมตีเริ่มต้น หกร้อย หน่วย อัตราการเติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้า หน่วยต่อ สามสิบ วินาที เริ่มเติบโตในช่วง หนึ่ง นาที จนเต็มที่ที่ ห้า นาที สามสิบ วินาที damage ในช่วง หนึ่ง นาทีคือ หกร้อยสิบห้า หน่วย และในช่วง ห้า นาที สามสิบ วินาทีคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยครับ เกร็ดความรู้เพิ่มเติม หากพ้นช่วง สี่ นาทีของเกม ป้อมที่ หนึ่ง สอง และ สาม และป้อมใหญ่ ตามลำดับ ในกรณีที่ไม่มี creep ในป้อมเลย จะลดความเสียหายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ในส่วนของป้อมนั้น จะทำ damage ใส่ฮีโร่ของเราแรงขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และซ้อนทับสูงสุด ห้า ครั้ง เช่น ป้อมทำความเสียหาย ห้าร้อยสิบ ในการโจมตีครั้งที่ หนึ่ง ใส่เรา การโจมตีครั้งที่ สอง ก็จะทำความเสียหายได้ ห้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดร้อยสิบหก หน่วย หรือทำความเสียหายมากขึ้น สามร้อยหก หน่วย รอบที่ สาม และ สี่ และ ห้า ก็จะบวกเพิ่มไป สามร้อยหก หน่วย จนตันในรอบที่ ห้า คือ damage ต่อเนื่องสูงสุดที่ป้อมจะกระทำต่อฮีโร่ของเรา เงินจากการตีป้อมที่ได้รับ ป้อมที่ หนึ่ง และ สอง เราจะได้รับเงิน เราจะได้รับเงิน ห้าสิบสอง บาท และป้อมที่ สาม เราจะได้รับเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ซึ่งเงินที่ทีมเราจะได้รับคือ สี่สิบ บาท และเงินที่ทีมเราจะได้รับจากการตีป้อมที่ สาม คือ หนึ่งร้อย บาท คนที่ตีจะได้รับ ห้าสิบสอง บาท หรือเพิ่มมา สิบสอง บาท และคนที่ตีป้อมที่ สาม จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท หรือเพิ่มมา สิบสอง บาทเหมือนกันครับ หากช่วยตีป้อมนั้นหรือมีส่วนร่วมในการตีป้อม สิบ วินาที สมมุติว่าเราตายไป ในช่วง สิบ วินาทีที่ยังที่ยังเหลืออยู่ แล้วป้อมได้พังลง เราก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมครับ ซึ่งจะนำ สิบสอง มาหาร เช่น ตี สาม คน ก็นำ สิบสอง หาร สาม ได้ สี่ บาท ก็จะได้รับเงินพิเศษคนละ สี่สิบสี่ บาทครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับป้อมใน rov ซึ่งหากมีข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ